ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่าน ศรีแก้ว ผู้แทนราษฎร จังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ให้โอกาสได้มีส่วนร่วมในการอภิปราย ในวาระรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ที่คณะรัฐมนตรีโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย ได้กรุณานำเสนอต่อรัฐสภาในครั้งนี้ ท่านประธานครับ ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพก่อนที่ผมจะลงในรายละเอียด กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่ตัวผมเอง สมาชิกรัฐสภาทุกคนและพี่น้องประชาชนต้องการมากที่สุดครับ ต้องการเห็น และอยากได้มากที่สุดแต่สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนกับท่านประธานด้วยความเคารพครับ ผมอ่านหลักการ เหตุผลสาระบัญญัติ สาระสำคัญของตัวร่างพระราชบัญญัติและกระบวนการการนำเสนอแล้วเนี่ย ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ ในฐานะสมาชิกรัฐสภาผมรับ หลักการแห่งกฎหมายนี้ไม่ได้เลย เสียดายครับอยากได้แต่รับไม่ได้ ท่านประธานคิดดูว่า คนอย่างผมจะขมขื่นขนาดไหนและพี่น้องประชาชนจะขมขื่นขนาดไหน มันเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกฝ่ายทรมานมากท่านประธานครับ เหตุผลที่ผมบอกว่ารับไม่ได้เนี่ยนะครับ มีสองเรื่องหลักครับท่านประธานครับ เรื่องแรกสุด กระบวนการในการเสนอกฎหมายครับ เพื่อนสมาชิกพูดไปหลายท่าน ผมขมวดประเด็นว่า คณะรัฐมนตรี อาศัยช่องของมาตราสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ วรรคสองและวรรคสาม บอกว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศ โดยอ้างมาตราสองร้อยห้าสิบแปดกวงเล็บหนึ่งนะครับว่าเป็นการปฏิรูปด้านการเมือง ก็เลยเสนอมายังประธานรัฐสภาเพื่อบรรจุเข้าสู่การพิจารณาในรัฐสภา ความประสงค์ที่จะบรรจุในรัฐสภาเนี่ยแน่นอนครับ ผมพยายามฟังท่านรองนายก ให้เหตุผลประกอบนะครับมีเพียงแต่บอกว่าจะต้องทำให้สอดรับกับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ถ้าผมฟังว่าต้องการที่จะเร่งรัด ต้องการที่จะต้องมีกฎหมายฉบับนี้ให้ทันกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญของเราที่อยู่ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยผมอาจจะมีความชื่นใจบ้างครับ แต่ว่าไม่ได้ฟังคำตอบนี้เลย ไม่ได้ฟังคำชี้แจงนี้เลย เพราะฉะนั้นในเหตุผลที่ท่านต้องการเอาเข้าสภาเดียว ขณะนี้บ้านเมืองปกครองสองระบอบนะครับระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบรัฐสภา กับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ระบบ รัฐธรรมนูญฉบับเฉพาะกาล มีสภาเดียว ไม่ใช่สภาคู่ฮะ ท่านต้องการเข้าสภาเดียวเพื่อให้พิจารณาได้รวดเร็ว และ มั่นใจว่าสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ยเป็นไปตามที่ท่านกำหนด กระบวนการอย่างนี้นะครับ ท่านบอกกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายปฏิรูปผมเอง ด้วยความเคารพครับถ้าท่านไปดูรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ วรรคท้ายประโยคสุดท้ายท่านเขียนไว้เลยนะครับบอกว่าการจัดทำประชามติเนี่ย ทั้งนี้ให้เป็นตามกฎหมายบัญญัติ รัฐธรรมนูญปีห้าศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยให้ความสำคัญถึงขนาดเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับแต่ฉบับนี้ไม่ได้ให้สนใจความเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญแต่อุตส่าห์เขียนไว้ว่า ต้องมีกฎหมายบัญญัติมารองรับ ในกรณีที่จะต้องทำประชามติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ และ ในสิ่งที่รัฐธรรมนูญกำหนดว่าต้องทำประชามติเช่นมาตราสองห้าหก วงเล็บแปดที่หลายท่านพูดไปแล้วท่านประธานครับผมมีเวลาน้อยมากผมขอต่อเวลาอีกนิดเดียวครับ เนื้อหาผมยังไม่ได้ลงนะเอาแค่นี้เรื่องกระบวนการเนี่ยผมใช้เวลาไป สามสี่ นาที แต่คับแค้นมากครับเพราะว่า มันเป็นการปิดกั้น สมาชิกไม่ให้มีโอกาสได้เสนอกฎหมายที่ออกจากสมาชิกเข้ามาประกบเพื่อพิจารณา ร่วมกันเลย ของเราไปเสนอผ่านสภาผู้แทนราษฎรนู่นครับการเงินให้นายกรับรองท่านคิดว่านายกจะรับรองมาสักกี่ปีครับ ความหมายกี่ปีตรงนี้คือตกครับไม่รับรอง หลายฉบับครับไม่ผ่าน อันนี้คือการปิดกั้นอย่างชัดเจนนะ เหตุผลประการที่สองครับที่ผมไม่รับเนี่ยมาดูหลักการเหตุผลและสาระสำคัญเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ กฎหมายฉบับนี้บอกว่าเป็นประชามติ อาศัยรัฐธรรมนูญมาตรายี่สิบหกประกอบมาตราสามสิบสี่และมาตราสี่สิบผมไม่แน่ใจว่าท่านเขียน บทจำกัดสิทธิ์เอาไว้เพื่อจะไปกำจัดจำกัดสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน ในการที่จะแสดงความคิดเห็นในการที่จะออกเสียงโดยอิสระเสรี แต่มาตราสี่สิบผมไม่แน่ใจว่าท่านไปจำจำกัดสิทธิ์เพื่ออะไรครับ เสรีภาพในการประกอบอาชีพเนี่ยทำมันที่เขามาลงลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยไม่เป็นการจำกัดสิทธิ์เขาใช่ไหมฮะ ช่วยอธิบายผมทราบด้วย มาตราสี่สิบท่านเขียนไว้เพื่ออะไร ท่านไปจำกัดสิทธิ์ของการแสดงออกโดยสิทธิเสรีภาพ เรื่องนี้เนี่ยฝากเลยครับถ้าเข้ากรรมาธิการเนี่ย ผมเชื่อว่าเสียงข้างมากรับถ้าเข้ากรรมาธิการท่านต้องไปดูในรายละเอียดนะครับ การจำกัดสิทธิ์ทำได้ครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนนี่ท่านจำกัดสิทธิ์เพื่อให้การทำประชามติไปอย่างโปร่งใส นะครับสุจริตเที่ยงธรรมผมไม่เข้าใจว่าเหตุผลท่านย้อนแย้งกันหรือไม่อย่างไร เรื่องที่สองครับ นอกจาก จำกัดสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย กฎหมายฉบับนี้ ยังจำกัดการมีส่วนร่วม ท่านบอกว่ากฎหมายนี้ปฏิรูปการเมืองนะเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วม แต่บทบัญญัติของทั้งทั้งหมดหกสิบกว่ามาตราครับโดยเฉพาะหมวดสองเนี่ย เรื่องของการแสดงความคิดเห็นการออกเสียงเนี่ยนะครับการรณรงค์เนี่ย ท่านให้เฉพาะภาครัฐทำให้คณะกรรมการคือกรรมการเลือกตั้งเป็นคนทำ หน่วยงานอื่นท่านก็ไม่เขียนให้ ประชาชนจะมาออกเสียงได้ ท่านไม่เขียนครับ ท่านประธานที่เคารพ ในกฎหมายประชามตินะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มันมีบทบัญญัติหนึ่งเขียนคล้ายกันครับ คล้ายกันของมาตราสิบหกของท่าน ว่าด้วยการ ให้มีการแสดงความเห็นอย่างกว้างขวางเนี่ย แต่สิ่งที่แตกต่างกันท่านตัดใจความสำคัญครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับผมเอาวรรคเฉพาะว่ามาตราหกครับให้กรรมการเลือกตั้งเผยแพร่ว่าไป แต่ประโยคสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ รวมทั้งจัดให้มีการแสดงความคิดเห็นนะครับโดยอิสระ เท่าเทียมกัน ประโยคแค่นี้นะครับท่านเขียนครับในมาตราสิบหก แต่สิ่งที่ท่านจงใจและเจตนาตัดออกคือ บุคคลฝ่าย เท่าเทียมกันนะครับทั้ง บุคคลฝ่ายที่เห็นชอบและไม่เห็นชอบ ร่างของท่านไม่มีครับ พูดกันง่ายๆคือปิดกั้นไม่มีการรณรงค์ จะบอกว่าผมไม่เห็นด้วย ไม่ได้ คัดค้าน เห็นด้วยก็ไม่ได้ท่านจับเขา เหมือนกฎหมายประชามติปีห้าเก้าที่ท่านใช้กับรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับอย่างนี้เหรอท่านท่านจะบอกส่งเสริมการมีส่วนร่วม อันนี้ตัวอย่างครับท่านนะครับที่ ร่างกฎหมายฉบับนี้ไม่เห็นควรจะต้องรับเลย มันมีอีกหลายมาตราครับท่านประธานครับที่ผมอยากจะลงรายละเอียด แต่ว่าผมมีเวลาน้อยเอาว่า โดยหลักแล้วเนี่ย ส่วนสำคัญคือเรื่องของบททั่วไปและก็หมวดสองการให้ข้อมูลและการจัดให้มีการแสดงความคิดเห็น ต้องเปิดกว้างและที่สำคัญครับ บทกำหนดโทษรุนแรงมาก ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเมื่อสักครู่พูดไปแล้ว ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบเจ็ดชัดเจนครับการลงโทษอาญา นะครับต้องให้เป็นไปน้อยที่สุด สมเหตุสมผล สิบปีนะครับเนี่ยสิบปีติดคุกสิบปีปรับ สองแสน ถ้าผมไปรณรงค์แล้วท่านบอกว่านี่สร้างความวุ่นวาย ตามวงเล็บหนึ่งของท่านเนี่ย มาตราหกสิบเนี่ยนะครับ ด้วยความเคารพท่านประธานครับ สิ่งที่ผมไม่รับ โดยหลักๆมีสองเรื่องใหญ่อย่างนั้น แต่ถ้า ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งท่านอยู่ตรงนี้ผมกราบขอบพระคุณท่านมากให้คำมั่นสัญญากับพวกเราว่าสิ่งที่สมาชิกได้ตั้งเป็นข้อสังเกตทักท้วงเนี่ย ท่านยินดีรับ ที่จะไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการ อะไรที่เติมเต็มได้เติมเต็มครับ อย่างเช่นการออกเสียงประชามติที่ท่านกำหนดเป็นสองประเภทประเภทที่สองเนี่ยเป็นการออกเสียง ที่อาจจะต้องหาทางออก ที่ไม่ใช่เป็นข้อยุติแบบเป็นลักษณะกฎหมาย สมาชิกเมื่อสักครู่พูดถูกครับ ดีใจมาก คือใช้ระบบดิจิตอล ตรงนั้นเองเนี่ย ท่านอาจจะเปิดช่อง อาจจะเปิดช่องให้มีการออกเสียงลักษณะไม่ตรงและลับได้เพราะไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญกำหนดนะครับเรื่องตรงและลับแต่ที่มาของผู้ที่จะกำหนดการออกเสียงเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เห็นแก่ตัวมากนะครับเขียนเฉพาะคณะรัฐมนตรีเท่านั้น เป็นผู้ริเริ่มที่จะเสนอได้คนอื่นห้ามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรห้ามรัฐสภาห้ามพี่น้องประชาชนห้าม เราไปแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก่อนฮะเราก็ค่อยมาแก้ไขเรื่องที่มาของผู้ที่เริ่มการออกเสียง ท่านประธานที่เคารพครับถ้าท่าน รองนายกรัฐมนตรีรับปากกับสภาแห่งนี้นะครับว่าจะรับข้อสังเกตรับข้อเสนอพวกเราไปปรับแก้ในชั้นของกรรมาธิการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจำกัดสิทธิสิทธิการรณรงค์นะครับบทกำหนดโทษหรือรายละเอียดต่างๆที่นำเสนอไปเนี่ยพวกผมครับยินดีครับที่จะร่วมกันพิจารณากฎหมายฉบับนี้แม้จะถูกรวบเป็นสภาเดี่ยว ถ้าท่านต้องการอย่างนั้นนะครับ ผมคนหนึ่งแหละฮะว่าจะรณรงค์ให้มีสภาเดี่ยว ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ใช่ระบบรัฐสภาเราจะเป็นสภาเดี่ยวเหมือนที่ท่านต้องการ ถ้ารับปากผมยินดีให้ความร่วมมือครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ